สวัสดีครับ ผมจีฮะเจอแล้วช่อง Just Toy ครับ ช่องที่ชื่นชอบการเก็บสะสมฟิกเกอร์โมเดล One Piece Scale WCF ครับ คลิปนี้ฮะผมมารีวิวเจ้านี่เลย WCF One Piece Marine Volume 2 ครับ ทหารเรือนะฮะ โดยชุดนี้เนี่ย เน้นพลโทเน้นๆเลยนะครับผม เอาละครับโมเดลจะสวยแค่ไหนเป็นยังไงไปดูเลยครับ สำหรับชุดนี้นะฮะทำออกมา 6 กล่องนะครับ ต่อเซตนะฮะ โดยมีทหารเรือยศพลโทเต็มๆเลยนะฮะ มีแค่พลทหารมา 1 กล่องแค่นั้นเองนะครับผมสำหรับโมเดลทหารเรือเนี่ยเขาได้ทำออกมา 2 ชุดแล้วนะครับ ก็คือ Marine Volume 1 แล้วก็ Marine Volume 2 นะครับ เอาละครับ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่า Volume 2 แต่ละตัวจะสวยแค่ไหนครับ ไปครับ ตัวแรกนะครับก็ขอพูดถึงทหารเรือก่อนนะฮะ นี่พลทหารเรือนะครับผมดูครับการแต่งตัวของพลทหารเรือครับจะไม่มีผ้าคลุมนะฮะ แล้วก็จะมีหมวกนะครับผมเป็นยูนิฟอร์มของทหารเรือนะสำหรับทหารฝึกหัดนะครับ อันนี้จะยังไม่ได้ใส่ยูนิฟอร์มนะ ก็คืออาจจะแต่งตัวแบบฟรีสไตล์อ่ะ อันนี้คือยูนิฟอร์มก็คือเป็นทหารพลทหารแล้วนะครับผม ตัวนี้ทำออกมาได้ดีเลยนะ แล้วก็ นักสะสมอ่ะนิยมมากๆเลยนะครับ ตามหาตัวนี้นะครับราคาขึ้นเลยนะฮะ นี่ตัวต่อไปเลยดีกว่านะครับผมเบนทิชนะครับผมตัวนี้ลักษณะเด่นของเขาก็จะมีหน้ากากนะครับ มีเขาแล้วก็ดาบใบเลื่อยนะครับ ใหญ่ๆนะครับ นี่โถสำหรับตัวโมเดลเนี่ยทำออกมาได้แบบตัวใหญ่นะครับยศของเบนทิชนะครับก็คือพลโทนะนี่มีผ้าคลุมเห็นไหม สำหรับตัวนี้นะครับก็มีบทบาทออกมาตอนที่มากับโทจิวาระนะครับ สู้กับซาโป้นั่นเองนะเบนชิตเนี่ยก็ต่อสู้กับซาโป้นะ แต่ว่าฝีมือค่อนข้างที่จะห่างกันพอสมควรเลยนะครับผม ซึ่งซาโป้ก็ชนะไปแบบชิวๆนะ แล้วก็ซาโป้ก็ไป fight ต่อกับโทจิวาระนะ นี่ตัวนี้นะครับผม ตัวต่อไปครับก็จะเป็น ยามาคาจินะครับ ตัวนี้เป็นยศพลโทเหมือนกันนะ ตัวโมเดลทำออกมาได้แน่นมากๆครับ ดูมีทรงพลังนะครับ ใส่สูทแน่นเปรี้ยนะฮะ มีผ้าคลุมด้านหลัง เขาคนนี้เนี่ยเป็นพลโท1ใน5บัตเตอร์ที่ไปถล่มเกาะโอฮาร่าเกาะของโรบินนะครับ ก็คือหนึ่งในนั้นนะ ซึ่งลักษณะของเขาเนี่ยยังไม่ได้เปิดเผยข้อมูลอะไรออกมามากนักนะครับ แต่ว่ามันมีอยู่ตอนหนึ่งที่เขาคุยกับจิรุนะ เขาก็พูดแบบสุภาพนะครับ นั่นหมายความว่าเขาอาจจะเป็นคนที่เคารพผู้อาวุโสนั่นเอง เที่ยวที่รู้นะ ตอนนี้นะ นี่ จุดเด่นของเขาก็จะเป็นสูบซิก้าตลอดเวลานะครับผม นี่ ฮาจิ ตัวนี้ ตัวต่อไปเป็นมอนเทก้านะครับ ตัวนี้บทเด่นเยอะ ใส่สูทลายม่วงขาวนะครับผม มีผ้าคลุมนะครับ ทรงผมเป็นเอกลักษณ์นะครับ ใช้ดาบเป็นอาวุธ ยศพลโทเหมือนกันนะครับผม ซึ่งมอนเทก้าเนี่ยมีบทบาทออกมาในมังงะ หรือว่าการ์ตูนเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นช่วงที่เขาไปเชิญโบอาแฮนค็อก มาร่วมกับสงครามมาริฟอร์ดนะครับผมซึ่งก็ได้โชว์ฝีมือในการ กำจัดเจ้าแห่งทะเลแบบง่ายดายเลยนะฮะหาเสบียงนะครับแล้วก็สามารถรอดพ้นจากกลายเป็นหินนะฮะ เมื่อเจอกับโบอาแฮนค็อกนะครับผมซึ่งเขาใช้ไหวพริบในการใช้มีดแทงมือนะ ก็เลยรอดออกมาครับโดยฝีมือของเขาผมคิดว่า ดีเลยทีเดียวนะครับสำหรับพวกยศพลโทส่วนใหญ่ก็จะมีฝีมือใช้ฮาคิได้อยู่แล้วนะครับผมแล้วก็ตัวต่อไปนะครับก็คือกิออนนะฮะกระต่ายชมพูนี่พลโทคนนี้เนี่ยติดตามจิรุนะครับ น่าจะเป็นเด็กปั้นของจิรุนะครับผมเขาบอกว่าอาจารย์โอดาบอกว่ามีฝีมือ มากนะครับ ถึงกับ ถูกวางให้เป็นว่าที่พลเอกเลยนะ คือตอนแรกอาจารย์โอดา ตั้งใจให้คนนี้เป็น พลเอกนะยุคสองนะ แต่ว่าตอนหลังก็เปลี่ยนใจนะครับผมก็กลายเป็นฟูจิโทระกับ อีกตัวหนึ่งเนาะ ที่ยังไม่เปิดเผยตอนนี้นะครับผม แต่ฝีมือเนี่ยรับรองว่าเก่งแน่นอนครับ ต่อไปตัวสุดท้ายนะครับก็คือหมูน้ำตาลชาตงนะฮะนี่ลักษณะเหมือนคนมีอายุแบบ เก่าๆยุคเก่านะ การแต่งตัวนะครับผมซึ่งคนนี้เนี่ยออกมาใน movie นะ วันพีช movie แล้วก็ในมังงะการ์ตูนนิดหน่อยนะครับผมออกมาน้อยๆพอๆกับคนนี้แหละชันตงเนี่ยก็ได้รับเป็นว่าที่พลเรือเอกเหมือนกันนะแต่ว่าตอนหลังอาจารย์โอดะก็อย่างที่บอกไปก็คือเขาเปลี่ยนนะครับผม ทำให้กลายเป็นอีกคนหนึ่งนะ นี่ก็กลายเป็นตัวประกอบไป เอาละครับเดี๋ยวต่อไปไปจัดอันดับความแรงกันดีกว่าครับไปครับ ขอเริ่มที่พลทหารก่อนเลยนะครับตัวนี้นี่ ครับสำหรับพลทหารตัวนี้นะครับถือว่าเป็นแรเลยนะฮะนี่มามืดมามืดนะครับซึ่งนักสะสมอ่ะต้องการเก็บสะสมตัวนี้เยอะมากๆนะครับผมทำไมคนถึงอยากเก็บตัวนี้ใช่ไหมครับก็เพื่อนๆดูสิครับว่าทหารยศเท่ๆแบบนี้ใช่ไหมแต่ไม่มีพลทหาร เขาก็เลยซื้อพลทหารเนี่ยมาวางแบบวางต่อเรียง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 เงี้ย มันเท่มากๆซึ่งผมอ่ะก็อยากได้เหมือนกันนะครับแต่ว่า โหราคามันแรงเหลือเกินซื้อเยอะไม่ไหว ตัวนี้เบนทิสนะครับ หน้ากากตัวใหญ่สวยงามนะครับถือดาบฉลามด้วยตัวนี้เป็น rare เหมือนกันนะครับผมซึ่งราคาของพลโทเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็น rare เพราะว่ามันมีไม่ซ้ำกันเลยเพิ่งออกมาใหม่ตัวแรกนะครับผม rare ครับนักสะสมต้องเก็บนะครับผมเพราะว่ามันไม่มีซ้ำเลย <laughs> ยังไม่ออกมาซ้ำเลยครับ ต่อไปตัวยามาสกินะครับ <laughs> ไม่ใช่ยามาสกินั่นมันขนม ตัวต่อไปก็เป็นยามาคาจินะฮะตัวนี้นะครับผมนี่โหสูตรเท่แน่นเปี้ยๆนะครับสำหรับตัวนี้นะฮะก็เป็นแรเหมือนกันนะครับผมนี่5พลโทบัตเตอร์คอ ตัวนี้สวยจริงๆครับ แล้วตัวต่อไปนะครับมอนเทก้านะตัวนี้เพื่อนๆอาจจะเห็นหน้าตาคุ้นๆกันดีนะครับผม ซึ่งมีบทเยอะนะตัวนี้นะตัวนี้ก็เป็น rare เหมือนกันนะครับนี่ กระต่ายชมพู ตัวนี้เป็น normal ครับ ไม่เหมือนกันนะเป็นพลโทเหมือนกันไม่เคยซ้ำเหมือนกันนะ แต่เป็นแค่ normal นะครับตัวนี้นะครับ ผมไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะบทน้อยหรือเปล่านะ ตัวเนี้ยมันก็เลยราคาไม่ค่อยสูงนะครับผม กิออน กระต่ายชมพูว่าที่พลเอกนะครับผม ต่อไปตัวสุดท้ายครับหมูชานตงนะฮะตัวนี้ก็เป็น normal เหมือนกันนะครับนี่ พลโทว่าที่ พลเรือเอก แต่ว่าไม่เป็นที่นิยมนะเนี่ยสองตัวนี้คือไม่ค่อยนิยมเท่าไหร่นะครับ เป็น normal นะนอกนั้นเป็นแรหมดนะครับผมชุดนี้ ถ้าพูดถึงจริงๆแล้วเนี่ยชุดทหารเรือ ตอนที่ออกมาใหม่ๆนะครับผม คือ มันไม่เป็นแรทุกตัวนะ คือพวกเนี้ยจริงๆอ่ะมีแรแค่ตัวนี้ตัวเดียวนะตอนออกมาใหม่นะครับผมมีแค่ตัวนี้ แต่ว่าตอนหลังเนี่ยพวกราคาพลโทเนี่ยมันอัพขึ้น ราคามันสูงขึ้นครับผมก็ไม่แน่ใจว่ามันเป็นเพราะอะไรนะแต่มันสูงขึ้น พวกนี้ก็เลยจัดลำดับให้เป็นแรนะบอกเลยว่าชุดนี้ทำออกมาดูดิโอ้โห สวยนะครับแล้วพอไปวางเรียงกันนะโอ้โห ชุดทหารเรือเนี่ยต้องเก็บอะนักสะสมต้องเก็บอะชุดนี้ผมบอกเลยสำหรับแนวทางการเก็บทหารเรือจริงๆแล้วมันก็ยังมีอีกหลายตัวเลยนะที่เราต้องตามเก็บนะครับผม นอกจากที่เขาออกเป็นชุดทหารเรือมาแล้วเนี่ยมันก็มีชุดอื่นด้วยนะไม่ว่าจะเป็นชุด Impact Down หรือชุด CP9 หรือชุดเซนโทมารุ คือเล่นสนุกอะชุดเก็บทหารเรือนะครับผม เอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะฮะถ้าเพื่อนชอบอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่อง Just Toy ด้วยนะครับผมแล้วก็ถ้าเพื่อนๆมีคำถาม สอบถามอะไรเกี่ยวกับช่อง Just Toy นะครับหรือว่า One Piece หรือทหารเรือเนี่ย แลกเปลี่ยนกันได้ครับคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะฮะ เดี๋ยวเรามาพูดคุยกันนะครับผมเองก็ไม่ได้รู้อะไรเยอะนะครับผมก็อ่านหนังสือการ์ตูนแล้วก็ดูการ์ตูนนี่แหละครับ ก็มาแลกเปลี่ยนคุยกันนะครับสนุกสนุกครับแฟนวันพีชด้วยกันครับผม เอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ